สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่าเฟรชมินท์ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเลาะร้านเด็ด แล้วก็เทปนี้นะคะ ปิงปองขออาสา พาคุณผู้ชมมาเลาะหาร้านอาหารอร่อยอร่อยกันค่ะ กับร้านนี้เลย สายแซ่บสายไหม คุณผู้ชมคะและตอนนี้อาหารก็อยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงเสียงหนูตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
เสียงหนูมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านสายแซ่บสายไหมกันก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ เป็นเจ้าของร้านสายแซ่บสายไหมค่ะ ร้านนี้เปิดมา 12 ปีเกือบ 13 ปีแล้วค่ะ
12 ปี
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของร้านอาหารที่ทำให้ยืนระยะเวลา 12 ปีนี่นานมากนะ 12 ปีขนาดนี้คืออะไรคะ
ของพี่นะ พี่ใช้วัตถุดิบดีพรีเมียม แต่ว่าราคาน่ารักมาก เนี่ยตำปลาร้าโคตรนัว
อ่ะตำปลาร้า
35 บาท คือเราใช้ปลาร้าสูตรพรีเมียมจริงๆ
เดี๋ยว เอาจริง 35 บาท
35 บาท
คุณผู้ชม
แล้วปลาร้านี่คือสูตรพรีเมียมโคตรนัว
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ต้องชิมแล้วดีกว่า
ขาหมูเยอรมัน เยอรมันไม่พอนะคะ
ค่ะ
คุโรบุตะกรอบนอกนุ่มนุ่มในอ่ะ
ลองทั้งสองอันเลยคือคำมันใหญ่ไปไหมแต่ไม่เป็นไรหรอก
หนูลองหนูลอง
เราเป็นแม่หญิงไทย
ไม่มีกลิ่นสาบ ไม่หืน เราทอดมาอย่างดี
กรอบมาก
ใช่ กรอบนอกนุ่มนุ่มในค่ะ บอกแล้วว่าร้านพี่คือเราเลือกสรรวัตถุดิบแบบโคตรดี ต่อไปเป็นเมนูยำปลาร้าสามแซ่บนะคะ แซ่บที่หนึ่งคือหมูยออุบล
อันนี้เป็นแบบนี้
แล้วก็แซ่บที่สองหนูกุ้งสดค่ะ ไข่แดงเค็มค่ะ เป็นแซ่บที่สามค่ะ
นี่จานนี้เท่าไหร่ดีกว่า
139ค่ะ เห็นไหมราคาน่ารักไหมสามแซ่บเลยนะ
ได้เยอะขนาดเนี้ยปลาร้านัวมาก
อือฮึ
ดีอ่ะขอซดปลาร้า
อ่ะหนู
ปลาร้าดี
ถ้าเทียบในตลาดของพี่เนี่ย สูตรพรีเมียมนะ น้ำปลาร้าใช่ไหม
อร่อยอร่อยแบบไม่ acting อ่ะคุณผู้ชมอร่อยจริง
อ่าฮะ เออ
เมนูไหนต่อดีคะหนูไม่ไหวหนูหยุดไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า อันนี้ขายดีมากแหนมเนืองหนองคายน้ำจิ้มพี่เนี่ยไม่แพ้ใครเลย
อ๋อ อันนี้นะคะ
คือมันวัดกันตรงนี้ว่าใครเจ๋งไม่เจ๋งแหนมเนืองของเราเป็นสูตรหนองคายค่ะ
เต็มปากแล้วก็พูดไม่ได้นะคะมันอร่อยมากแบบเต็มปากเต็มคำมาก
<laughs> อ่า อ่าฮะ
อันนี้คือ
โอ้โห ขายดีมาก เป็นปลากระพง199คือไซส์นี่คือ8 ขีดเลยนะไซส์
ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมพี่ได้กำไรไหมหนูถามจริง
พออยู่ได้อยู่นานๆ
<laughs> แล้วพนักงานเต็มร้านเลยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> อยู่นานๆแล้วก็พออยู่ได้ได้นิดหน่อยได้บ้าง
อ๋อ งงอยู่นะคะตัวใหญ่ขนาดนี้199
ใช่ โปรโมชั่น199ราคา
อร่อย
ซุปเปอร์ขาไก่ซุปเปอร์ขาไข่ตุ๋นมาแล้วอย่างดี
คือ นี่เขาบอกร้านนี้เขาจี๊ดจ๊าดจะสมความร่ำลือหรือเปล่า คือหลุดออกมาเลยอ่ะกระดูกคือหลุดแบบ ตุ๋นมาเปื่อยมากอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากอยากให้ฝากร้านนิดนึง
ร้านสายแซ่บสายไหมนะคะอยู่ปากซอยสายไหม32ค่ะเยื้องกับตลาด AC สายไหมค่ะ
ต้องจองไหมคะวันถ้าเป็นวันแบบวันที่เป็นศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ย
จองจะปลอดภัยกว่านะคะ
โทรมาได้ไหมมีเบอร์โทรฝากไหมคะ
02ค่ะ991 3540ค่ะ
และที่สำคัญบอกหนูไว้ว่าจะมีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
วันนี้ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ตัวนี้
ตัวใหญ่มากค่ะ199ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทางร้านสายแซ่บสายไหมแล้วก็พี่พรขอบคุณมากๆใครเป็นสายแอบแซ่บห้ามพลาดนะคะแล้วก็ใครอยากจะไปดูนะย้อนหลังอย่าลืมไปดูได้ใน YouTube ด้วยนะคะไปกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะเลาะร้านเด็ดครั้งหน้าจะพาไปเลาะร้านอาหารไหนต้องรอติดตามกันนะคะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่พรขอตัวลาด้วยค่ะขอตัวลาด้วยนะคะคุณผู้ชมเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สายแซ่บสายไหมนะคะอยู่ปากซอยสายไหม32ค่ะจุดเด่นของร้านเราก็คือใช้วัตถุดิบดีพรีเมียมแต่เราขายไม่แพงค่ะแล้วก็เมนูเด็ดๆอื่นๆนะคะอย่างเช่นขาหมูเยอรมันคุรุบุตะก็ราคาน่ารักมากค่ะเดลิเวอรี่ของเรานะคะเราร่วมกับ Grab Food แล้วก็ Line Man แล้วก็ Shopee Food ค่ะสามารถแวะมาชิมความแซ่บความนัวได้ที่สายแซ่บสายไหมค่ะครบเครื่องเรื่องแซ่บต้องสายแซ่บสายไหมค่ะ